โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม M Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเชิงมีดนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับสำหรับการเล่นเชิงของมีดสำหรับคนที่ยังไม่รู้ อันนี้ตัวนี้มันตึงนะ ไอคนเก่งถอดเสื้อตึงโอเคครับก่อนจะไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ น้องมาพี่ขอลองด้วยใหม่หน่อย มาโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าการเล่นเชิงเล่นยังไง จะตายเว้ย เนี่ยนะครับ spacebar คือการหลบนะคุณดู คลิกขวาต้องอยู่ด้วยตลอด เนี่ยเป็นไง พอเขาปั๊มยาบ่อยๆเราก็จะ boost เขานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป boost ผมสอนไปแล้วนะครับข้างล่างก็ลอง ไปที่หน้าช่องแล้วก็ไปเลื่อนดู นี่ สำหรับการรำที่ผมรำแบบนี้ก็ไปดูได้นะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยขายช่องอย่างเดียวเลย ไปดูได้นะครับการรำแบบนี้ เชิงกำลังจะมานะครับคุณดู เอามันเอาไม้มาใหม่ ไม้ก็เข้าทางเลย เอาไม้มาใหม่วะ ไม้ก็เข้าทางเลย เอาไม้มาใหม่วะ น้องเอามีดมามีดมา
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
เฮ้ยลองดูลองดู
มีดเหรอ
เมื่อกี้ยังบอกตึงอยู่เลยลองใหม่ <coughs> มาเล่นเชิงนะครับ คลิกขวาคือหลบนะครับคนดู เห็นไหม ไอ้เช่นนี้มันแทงผมซุนเลยนะ หลบปั๊บแทงกลับเฮ้ยเฮ้ย หาเอ้ย จังหวะปั๊มยาพอดีโทษทีครับคุณดู มาผมทำให้ดูอีกรอบนึงผมฆ่ามันดูอีกรอบนึงก็น่าจะได้ช็อตยาวอยู่นะ โอเคมา ใส่หน้ากากมา เฮ้ย ถ้าไม่ตรง ทำไม <laughs> ยอดหนึ่ง เมื่อกี้ปากดีแต่มันดีเชี่ยกูตาย ขอมาอีกตาหนึ่งขอมาอีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง ขออีกตาเดียวอีกตาเดียว อันนี้หล่นนะเนี่ย ปั๊มยาต่อหน้าทำไมไม่โดนอีโมวะ หลบปั๊บเอ้ยหลบไม่ได้วะ หลบปึ๊บ หลบ แทงลำ เฮ้ย น้องเราพอก่อนพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวตกเรือพอก่อนอย่าเพิ่งแทง โอ้ปั๊มยาไม่ทันอีกแล้ว โอเคครับเชิงก็จะมีประมาณนี้สำหรับใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ